ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับทุกคนเดินทางมาระยะทางก็ 60-70 โลนะครับ พี่โอมครับ
อ้าวโอ้สวัสดีครับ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 โอ้
มาพี่โอมใส่ชื่อทั้งที
สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับมาไป
โอ้ โอ้ย
เสียงดังผมนะลองเอานี่ก่อนมา
กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผม ยูวาย นะครับตอนนี้ผมอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับทุกคนเดินทางมาระยะทางก็ 60-70 โลนะครับเพื่อมาหาพี่โอมนะครับอยากพาลองไหมล่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปหาพี่โอมกันแล้วตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะก็ ไม่รู้แกอยู่บ้านหรือเปล่านะก็มาแบบสดๆเลยนะครับทุกคนมาแบบสดๆเลย ตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านพี่โอมแล้วนะครับนี่ เนี่ย ชิวนะครับก็ชิวๆนะทุกคน เนี่ย ถ้านอนเล่นชิวๆนะก็อยู่บ้านพี่โอมก็ต้องชิวๆกันบ้างนะฮะ อ่ะชิวป่ะ พี่โอมครับ แกอยู่ไหมนอนี่ พี่โอมทั้งทีนะ โอ้มาแล้วมาแล้ว
อ้าวโอ้สวัสดีครับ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 โอ้
โอ้ มาพี่โอมใส่ชิวทั้งที
สวัสดีครับโอ้สวัสดีของฝากมา
โอ้ โอ้ย
โอ้ดีดีดีอ้าวของฝากทีเด็ดทีเด็ดเลย
อันนี้ทีเด็ด ทีเด็ดเลยครับคุยใช่ไหมครับ
ลองดูเดี๋ยวเอาไปไหมเนี่ย
โอ
โอ้มาพอดี้เลยอ่ะอันนี้ไอช่องอะไรนะที่ทำไอ้ล้อรถเป็นคันน้อยใช่ไหมเนี่ย
ครับครับผม UY พาลอง
นี่ คันนี้ทำได้ไหมเชิญมานี่เลยนี่กะว่าจะทำคันนี้ไหม
นะครับ อ๋อคันนี้
นี่มีรถเตรียมมาให้เลยนี่
ครับผม โอ้จะเต็มเลยนะครับ
โอ้ดี นี่
โอ้
ก็จะเอาคันนี้ล้อเนี่ยไปใส่ไหมได้ไงวะ
อ๋อล้อเล็กล้อเล็กเลยนะครับอ๋อที่ผมเคยใส่ได้ครับ
งงเลยเฮ้ยทำไมมันใส่ได้มันวิ่งได้เนี่ยวิ่งได้จริงอ่ะ
วิ่งได้จริงครับผมทำวิ่งได้จริงเลย
โอ้แล้วจะมาใส่ X Max ได้ไหม
น่าจะติดนะพี่ใส่ได้แค่ล้อเดียวว่าน่าจะใส่ได้แค่
ใส่ได้เนี่ย เฮ้ย
ล้อหน้า ถ้าล้อหน้านี่มีสิทธิ์ใส่ได้นะครับ
ล้อหน้ามีสิทธิ์ใส่ได้
ล้อหลังใส่ได้ยากใส่ยากอันนี้มันขับรถรถ
โอ้สัตว์หวังมาเลยดิให้มาเพราะเพื่อจะมาลองคันนี้เลยดูเฮ้ยมันจะวิ่งได้จริงไหมวะ
วิ่งได้จริงครับวิ่งได้จริง
เฮ้ย
แต่ X-Max ด้านหน้าผมคิดว่าใส่ได้นะครับใส่ได้เลยล้อเล็กล้อเล็กที่ผมเคยใส่
เอ้ย จริงเนี่ย
ครับ
เฮ้ยโอเคเดี๋ยวเราจะลองใส่ดูนะ
ครับผม
อันนี้มาทำอะไรเนี่ย
มาก็แรกๆก็จะมาเดี๋ยวพาพี่พาลองนะครับ
อ๋อ ลองเปลี่ยนล้อนะเอาจริงไหมเลยเดี๋ยวให้ทีมงานเอามาหมุนเลยได้ไหม
ครับผม ครับผม
เออถ้าใส่ได้ก็จัดเลยนี่โทรถามทีมงานเขาเดี๋ยวโทรปุ๊บเลย
โอ้
โอ้
ล้อเล็กเลย
เป็นไง ผิดทางผิดทาง
อ๋อ
เอางี้ดีกว่ามาหาคิวดีกว่ารถพวกนี้มันใส่ล้อน้อยธรรมดาไปอยากให้แบบ
ครับ
ลองขับดีกว่า
ได้ครับ
มันมีรถแบบ ที่เด็ดของแบบ ในทีมงานนะ
ได้ครับ
ไอ้จะเคยแบบขับรถออกตัวป๊าดป๊าดป๊าดไหม
ก็เคยนานนะครับ
นานแล้วนะเดี๋ยววันนี้จัดให้ป่ะ
นาน ครับผม
คอคุยขาดเลยของจริงเลย
ถอกขาดเลยนะ
ว่ายกเลิกกันนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายคันนี้ต่อ
ครับผม โอเค
เดี๋ยวพาไปช็อปสายชิว
ครับผม
อันนี้เห็นรถยังจอด1 2 3คันหนึ่งน้อยๆไปเดี๋ยวพาไปดูที่ช็อปเลย
จัดไปครับ
เอาอันนี้ไปด้วย
ครับผม
เดี๋ยวไปชนกันอยู่ที่นู่น
นี่
มีทีมงานเขาแบบเหมือนเวลากินเบียร์เขาชนแก้วไหมไอ้นี่เขาซีดกับชนบ้อง
อ๋อส่วนบ้อง
เข้าทางแล้วเนี่ยหน้าตาได้เนี่ยหน้าตาทรงได้เลย
ไปนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่โอมจะพาไปถอกหมดป้ายกันนะครับ นานๆทีจะมาหาพี่โอมสายชิวกันทีนะฮะ ไป
เดี๋ยวเพิ่งไปนี่ก่อนกลับบ้านก็เดินทางก่อนนี่เดี๋ยวนี้ไม่ให้เลย
ครับผม อ๋อ
น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่อง
ซุปเปอร์ทอก
ซุปเปอร์ทอก
อันนี้ใส่อย่างรถเราขับอะไรพวกอะไรจะมีพวกรถบ้านใช่ไหม
อ่า ครับผม
พวกนี้ได้มันใช้ตัว นี่10 W 20ถึง50เลยอันนี้ใส่เข้าไปก่อนแล้วก็สตาร์ทเครื่องติดไว้15
ครับ
ทีแล้วถ่ายออกทิ้งแล้วก็ต่อไปก็เติมตัวนี้ไป
ครับอ๋อใส่เปลี่ยน
แล้วอันนี้ก็คือตัวใช้งานอันนี้คือไว้ล้างพวกเศษอะไรพวกอะไร
ครับ
อันนี้มอบให้
มอบให้
ช่องชื่อช่องอะไรนะ
ช่อง UY ครับ
UY อ๋อไอเปลี่ยนล้อรถทั้งคลิปเลยเปิดมาโอ้สุดยอดเลย
ครับผม ครับครับผมพาลอง ครับ
มีคนทำตามยัง มีแบบ MC เฮ้ยพี่ผมดูคลิปพี่ผมขอทำตามหน่อย
มีครับ มีครับมีรุ่นน้องทำคลิปด้วยกัน
โอ้แน่นอนเลย <laughs> ก็คือไว้ก็สนับสนุนให้ทุกคนนะครับก็ตอนนี้ก็มีเด็กรุ่นใหม่แบบมาทำ channel ทำช่องกันเยอะแยะเลยก็
ครับผม
ให้แบบคิดคอนเทนต์ของดีสไตล์นี่คือว่าผ่านผมดูอะไรของมันวะ สรุปวิ่งได้จริงเว้ย
ครับวิ่งได้จริง
เว้ยอันนี้มอบให้เลยไปแต่เอาบ้องกูมาคืน
ครับ ครับ เมา
เอาอันนี้ไปดูอ่ะ
ครับผม
อันนี้มอบให้นะถ้าสมมติซื้อก็450 บาทจะมีสติกเกอร์แถมให้อันนี้ตอนนี้มอบให้เลย
ครับผม
ไปลองใช้ดูใช้ดีไงก็ฝากบอกต่อด้วย
ครับผม
เดี๋ยวเตรียมตัวอีกรอบนึง
ครับผม
เตรียมไปเตรียมอะไรก่อน
นี่นะครับทุกคนของดีของดีต้องบอกต่อนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปรอพี่โอมกันเดี๋ยวเราไปถอกหมดปลายกันนะทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่โอมก็พามาดูรถนะเนี่ยตัวจี๊ดเลย บอกเลยคันนี้สุดจริง โคตรสุดอะดูสี พี่โอมสายเขียวหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยดูสีเขียวทองนะนี่ ตัวแรงนะครับตัวนี้ตัวจี๊ดเลยนะครับพี่โอมบอกว่าจะให้ขับคันนี้นะครับ แต่ก็เสียวๆเหมือนกันนะเอาจริงไม่กล้าขับนะ ผมไม่เคยขับรถออกตัวนะครับพวกแดดนี้ไม่เคยแตะนานแล้วตั้งแต่สมัยมัธยมนะทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันนะครับ เลยว่าตัวจี๊ด เอาขึ้นรถเก๋งกลับบ้านได้ไหมแล้วก็ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในพี่โอมตอนนี้พี่โอมก็อยู่ข้างในนะครับ นี่บอกเลย เป็นโกดังเลยนะเฮ้ยไอตัวเนี้ย ตัวนี้ไงที่พี่ๆเขาเอาไปลอยน้ำกันทุกคน สุดนะดูดิ สายชิวนะ ชิวกันเลยทีเดียวนะครับถอกเลยถอกให้ควยขาดทุกคนรู้จักปะถอกให้ควยขาด โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับข้างในคนเยอะโอเคครับเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในรถ
อ๋ออันนี้เริ่มเลย
ครับ
อ๋อจะขับรถไหนอาจารย์สบายสบาย
เดี๋ยวขอดูรถนะครับ
นี่ จะรู้ที่ชมไปก่อนเดี๋ยว
มีแต่จี๊ดๆเลยนะครับ
ที่จริงยังไม่ครบ
ยังไม่ครบเลยนะครับ
มันอยู่ในรถละ
ก็
ซื้อเขาซื้อมาม่าหรือเปล่า
เนี่ยทุกคน PCX อย่างแจ่ม
พอทุกคันเราด้วยขับได้ครับ
ขับได้นะ สุดเสียงดังสนั่นเลยนะครับเสียงดังหมดไหมครับ
ลองเอาคันนี้ก่อนไหมเอาคันเอาลองได้
ลองได้นะได้ครับสตาร์ท
เริ่มไม่สบาย
อยากรับนะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเลยเฮ้ย
หลุดคาบูหลุดไม่ใช่ตั้งไหม
ควันขึ้น เดี๋ยว โอ้ยเรียบร้อย
เป็นไรพี่
อะไรสักอย่าง อะไรสักอย่าง
เฮ้ยทำทางรับผิดชอบ รับผิดชอบครับคนอื่นเขาทำไม่เห็นทางวะ
อะไรสักอย่าง
ไม่เป็นไรพี่ เป็นไร
ไม่แน่ใจครับ
ยังปั้งเลย
ดังปั้งเลยเมื่อกี้
เหมือนตัวสตาร์ทจะหลุด
ตัวสตาร์ทหรือเปล่า
ตัวสตาร์ท
หรืออะไรสักอย่าง
จะโชว์เขาหน่อยพังซะแล้ว
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ตามพี่โอมมาแล้วนะครับพี่โอมพามาตัวนี้ชื่ออะไรนะพี่
อันนี้ TZ ทอก
TZ Talk นะครับ
มัน TZR แหละเรา เอา R ออกเป็นทอก
TZ Talk
แม่เดี๋ยวให้วอร์มคันนี้ก่อน
ให้วอร์มคันนี้เลยนะ
เรายัง
ยังนะครับยัง
ฟั งเสียงยังเดี๋ยวจัดฟังก่อน
ฟังเสียง
อันนี้ไม่แบบ เป็นแบบวอร์มก่อนคันนี้ไม่วอร์มถ้าขี่จริงก็เดี๋ยว
ครับผม
คันนู้นเลย โอ้เสียงได้ไหม นี่แหละลองครับลองทดสอบลองครับขี่สักเกียร์สองเกียร์เบาๆลอง ทรงเราได้อยู่โอ้ทรงเอนะทรงเอนะ โอ้ ไหนก็ไปคันไหนก็ไป ขี่ไปเลยไหนก็ไป
ใส่เกียร์ไงงัดขึ้นลงไง
ขึ้นลงลงขึ้นลงลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นเลย ลงก่อน ลงไม่มึงเอาลงในรถกู ลองดูเอาไปเบาอ่ะ เฮ้ยทรงได้เฮ้ย โอ้
พอแล้วไปเดี๋ยวเราไปรอเทสกันเลยครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กันด้วย
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมจั่วแล้วดูพี่โอมนั่งชิวๆนะฮะ
ไม่ร้อน
สายชิว
ไม่เคยมาถ่ายช่วงร้อนนี่หรอก
โอเคเดี๋ยวผมก็จะ test นะพี่โอมให้ test เลย ก็เสียวๆเหมือนกันนะแบบไม่เคยจับรถสองทีมานานแล้วก็ นานๆมาทีเนาะก็ต้องถอกให้สุดนะครับ
เอางี้ โทรศัพท์ได้เอามาไหมโทรศัพท์
โทรศัพท์เอามา
โพสไว้อะไรครั้งสุดท้ายไปก่อนเลย แล้วว่าโพสบอกพ่อแม่พี่น้องนะ FC ทุกคนเนี่ยบอกกับ FC ทุกคนที่ติดตามผมนะครับผมอันนี้ถือว่าก็ ฝากไอ้ตัดคุณไปตัดคลิปลงแล้วกัน ไม่เป็นไร อยากได้คลิปก็
โอเคไปเลยเราไปถอกกัน มาทั้งทีพี่โอมบอกต้องถอกให้สุดนะครับ
เอาเก็บของพี่ให้เดี๋ยวผมมอบให้ให้ไป
ลองดีครับ ลองดีครับ
นี่เป็นแก FC ไปเลย ลงเลยแล้วไปของบริษัทติดหน้าผากติดตรงแว่นนะ ตรงแว่น
ตรงนี้นะพี่
ตรงนั้นแหละเอามองไม่เห็นทาง
โอเค ไปเดี๋ยวเราไปถอกกัน ผมไม่เคยขับรถออกตัวนะครับพวกแดดนี้ไม่เคยแตะนานแล้วตั้งแต่สมัยมัธยมแล้ว
เป็นไง
โคตรเสียวเลยพี่โอ้แบบ มือสั่นผมอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไม่เรามีเนี่ยทีมงานโรงพยาบาลเข้ามาช่วยพอดีแล้ว
โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โอมนะครับ
โอเคถือว่าถ้ามีเวลาเดี๋ยวพาจัดกว่านี้
ครับ
เดี๋ยวในสนามเลยดีกว่าอันนี้ถือว่าแบบชิวๆพอ
ชิวๆนะครับ
จะไม่ถอกควยขาด ส่วนจะดูการถอกควยขาดจริงเดี๋ยวดูในช่องสายชิวเดี๋ยวจัดให้ดู
โอเค โอเคครับทุกคนก็สำหรับวันนี้บอกเลยว่าพี่โอมต้อนรับอย่างดีเลยครับ
มัน
ชิลจริงๆสุดยอด
ถ้ามาเวลาอีกจะพาเข้าป่าที่ซ้ำไปนะโอเคอะไร เสาร์อาทิตย์เราจะเข้ากัน
เสาร์อาทิตย์นี้
ใช่ครับ
โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมฝากติดตาม
ฝากช่องผมด้วยไม่ดังเลยแล้วช่องหายไปแล้ว
ช่องพี่โอมนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปตรงนี้นะครับ
สายชิวดูสกอร์ของปลายวี2ฝากด้วยครับ เอามา ก่อนจบไปชมหนึ่งก่อนจบไปชม
ก่อนจบไปชม